ธรรมะนะคุณโยม
ธรรมะนะคุณโยม สังคมทุกวันนี้เป็นสังคมแห่งการสื่อสาร และเป็นสังคมแห่งการเรียนรู้อย่างกว้างขวาง เพราะฉะนั้นเราทุกคนนั้นมีสื่ออยู่กับตัวเอง สามารถสร้างสื่อ สามารถสร้างเวทีให้กับตัวเองได้ เพราะฉะนั้นสิ่งประการสำคัญอย่างหนึ่งก็คือการแสดงออกในการสื่อสารนั้นมีความจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องพิจารณาว่าสิ่งนั้นดีหรือไม่ดีอย่างไร ถ้าเกิดว่าเราแสดงออกในลักษณะในทางที่ไม่ดี ก็เป็นการทำความไม่ดีหรือทำความชั่วได้อย่างกว้างขวาง ถ้าเกิดว่าเราแสดงออกลักษณะในทางที่ดี สื่อสารในสิ่งที่เป็นประโยชน์ทางสังคม ก็จะเป็นการทำความดีอย่างกว้างขวางเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นเราควรที่จะพิจารณาไตร่ตรองในการแสดงออกในการสื่อสาร เพื่อที่จะเกิดประโยชน์อย่างกว้างขวางให้กับท่านผู้อื่นด้วย ถ้าเกิดว่าเราสื่อสารนะในสิ่งที่ไม่ดีงามออกไปนะคนที่เขาไม่ชอบในสิ่งที่ไม่ดีงามเหล่านั้น เขาอาจจะเกิดความโมโหนะ เกิดคำด่า เกิดคำความฉาบสาปแช่งขึ้นมานะ เพราะนั้นความไม่ดีเหล่านี้ก็เป็นความไม่ดีอย่างกว้างขวาง ถ้าเกิดว่าเราได้ทำความดีสิ่งใดสิ่งหนึ่งลงไปแล้วนำไปเผยแผ่นะเขาก็จะเกิดความชื่นชมยินดี ก็ทำให้จิตใจของท่านรับรู้ข่าวสารเหล่านั้นเบิกบานลงไปด้วย เบิกบานไปด้วย พร้อมๆกันกับตัวเรา ขออนุโมทนา
ธรรมะนะคุณโยม